พอดำริมาทุกอย่างมันก็กลายเป็นมหาดำริ ก็เลยทำให้อานุภาพมันไปด้วยกัน นั่นแหละมหากรุณาล้างไปด้วยกัน
แต่จริงๆฐานสำคัญของท่านคือการให้การเสียสละที่มีต่อทุกชั้นภูมิมันก็เลยมีกำลังในการทะลวง
อืม
ถึงมันกำลังมันถึงทุกดวงจิตจริงๆ
คือการให้
ไม่ได้อ่าน
มันต้องไปด้วยกัน กับสรรพสิ่งมันจึงจะไป เพราะว่าสังสารวัฏนี่มันเริ่มต้นในการเฉพาะ อืม เฉพาะเฉพาะเฉพาะมันเริ่มต้นตรงนี้มา มันมาด้วยลักษณะแบบนี้ไง ไทม์ไลน์สมุทัยมันเป็นแบบนี้ มันเฉพาะเฉพาะเฉพาะ มันคือการสร้างกำแพงขึ้นมาตั้งแต่เริ่ม คือการเฉพาะจากสิ่งที่มันไม่มีขอบเขตพอเริ่มเฉพาะมันก็เลยมีขอบเขตขึ้นมา ก็นั่นแหละ มันก็เลย ขอบเขตมันก็เลยจำกัดขีดความสามารถจำกัด การโปรดมันก็จำกัด แต่นั้นก็ต้องแก้โดยการให้ ให้ออกไป จะสว่างก็ออกไป จะใครช่วยหรือช่วยก็ต้องให้ออกไปดับล้างก็ให้ไปว่างล้างก็ให้ไปว่างก็ให้ออกไป ก็ไปด้วยกันกับสรรพสิ่งนะว่างล้างให้ ดับก็ทุกอย่างไปด้วยกันก็ดับล้างให้ก็อย่างนี้ไปด้วยกันอย่างนี้ มันก็กลายเป็นเนื้อหามหากรุณาเดียวกันไป องค์พุทธองค์มหาบารมี แล้วก็เราไปต้องไปด้วยกันแบบไม่เอาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาด้วยไง เพราะไอ้ตัวเฉพาะมันเอามา แล้วคุณไม่ใช้ประโยคเหล่านี้เพื่อสลายขีดจำกัดของของตัวเองมันก็ยังทุลักทุเลอยู่ ไปด้วยกัน ไปด้วยกันแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันด้วย มันจะได้ไม่มีขีดจำกัดแล้วไม่มีขอบเขต ถ้าไม่ดำริประโยคเหล่านี้ขึ้นมาก็ทุกคนมันมีข้อจำกัดในตัวเอง มีข้อจำเพาะในตัวเองก็ มันก็จะไม่กว้างขวางไม่ทั่วถึงจริง มันจะไม่กว้างขวางจริงไม่ทั่วถึงจริงเวลาโปรด นั่นต้องดำรินำร่องดำริที่มันสลายข้อผูกมัดในดำริไง ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน อย่างเงี้ยไปด้วยกัน ดังนั้นไอการที่มันเอากันมาในตัวมันเองในตบะฌานญาณสภาวะลักษณะสมาธิสติปัญญาเบาหรือว่าง แม้แต่ว่างมันยังมีตัวเอาซ้อนในว่างนั้น
空它都还有一个夹杂在
มันแต่เนี้ยมันก็จะสลายตัวเอาซ้อนให้
这样它会帮助你瓦解那个叠加在其中的药，
อืม มันทำให้มันไม่มีขอบเขตขึ้นนะจากในอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น
就增加边无自
ดังนั้นไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันจะแมทกันมาก มันจะทำให้เสถียรกันมากกับสรรพสิ่งแบบไม่เหลื่อมล้ำแบบ
所以要不要不要，它就能够跟所有一切能够共融合，
แบบไม่แตกต่าง
那种无分别的、无落差的，
มันจะเสียเสถียรกันมาก
它就是更加能够平衡一致。
แล้วมหาดำริโดยทำนองเนี้ย ต่อให้บารมีเกิดมันก็ไม่เอา ไม่เอาซ้อนบารมีเกิดก็เกิดไปบารมี บารมีเกิดก็เกิดไปจะมากจะเพิ่มพูนเป็นอย่างไรก็เพิ่มก็เพิ่มไปแต่มันไม่ไม่ไม่เอาซ้อนนี่มันมันอย่างนี้ไงมันไม่มีจุดบกพร่องไม่มีจุดบอด
它就不会有盲点，
ถ้ามหาดำรินั้นเป็นประธานเอาไว้เรื่อยๆก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันเรื่อยๆปั๊บเนี่ย
空间进去不断的给
ต่อให้บารมีมันมีมากขนาดไหนมันก็ไม่เอาซ้อนบารมี
哪怕
เมื่อบารมีมันมีมากแล้วมันไม่เกิดการเอาซ้อนบารมีมันจะเกิดมันจะเป็นมันจะเป็นอะไรตามมามันก็จะกลายเป็นแผ่บารมีต่อสังสารวัฏแทน
如果
แทนที่จะเฝ้าบารมี
那么它就会形成福报，赋予福报，
แทน อะไรประมาณนั้น
给予福报，来去替代那个福报，守着福报，
แทนที่จะเฝ้าบารมีแต่มันจะกลายเป็นแผ่บารมีแบ่งปันบารมีแทนต่อสังสารวัฏ
福报它就变成分享回向给到这个轮回世间的福报，就是分享福报的福报。
มันก็จะไม่เป็นคู่กรรมกับบารมี
这样子的话，它就不会跟福报是冤对头，
มันจะไม่เป็นคู่กรรม
它就不会有冤结
คู่วิบากกับบารมี
与福报。
บารมีมันจะเพิ่มพูนขึ้นแบบไหนอย่างไรมันเพิ่มพูนขึ้นเองแต่มันจะไม่มีตัวเอาซ้อนนั่นคือข้อ ข้อที่มันไม่เป็นมลทินข้อที่มันไม่บกพร่อง
叫做没有
ข้อที่มันไม่มีข้อเสีย
没有坏处的
คุณโปรดสัตว์กันไปเรื่อยๆอย่างนี้มันบารมีมันก็เพิ่มพูนอยู่แล้วในการโปรดแต่มันจะไม่มีตัวเอาซ้อนนั่นเอง
强大，但是没有这个要掺杂，
ดังนั้นก็บนพื้นฐานของมหาดำริก็
所以
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน
基本就是以大悲基础。
修道要和不要都不要，
เป็นพื้นฐานของมหาดำริ
作为大悲心的基础，
ที่มันล้างดำริทั้งปวงที่มัน
它就是起念清净起念。
ไม่ล้าง เป็นพื้นฐานของมหาดำริที่มันล้างดำริทั้งปวงไอ้ดำริชนิดที่มันไม่ล้างที่เราเคยสร้างมันมาที่เคยดำริมันมาเนี่ยแล้วมันไม่เคยล้างตัวมันเอง
起念不停清净起念
แต่มันกลับ
起念。
ผูกมัดในตัวดำรินั้นๆมาไอ้พวกนั้นน่ะมันจะโดนล้างทั้งหมด นิสัย ใหม่ก็ไม่ก่อเกิดนิสัยเก่าก็มันก็หมด
不会再建立新的习性，然后也去清除旧的习性。
นิสัยมันมาจากตัวเอา
习性源自于要，
ตัวเอาซ้อนถ้ามันไม่ใช่การเอาซ้อนไม่เรียกว่านิสัย
有就要叠加，如果不为要掺杂，那就不成为习性。
ทุกอย่าง
所有
ทุกเรื่อง
每一件事，
มันมาจากตัวเอาซ้อนมันจึงกลายเป็นนิสัย
它都是源自于要的叠加，所以才会形成习性。但是如果不为要，
แต่ถ้ามันไม่ใช่การเอาซ้อนไม่จัดว่าเป็นนิสัย
那么就不设为习性。
อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นบารมีมากขนาดไหนทุกข์ก็มากเป็นเงาตามตัวมันก็ทุกข์แบบบารมีนั่นแหละ
所以，无论有多大的福报，痛苦就是
ถึงเวลาก็รู้เอง
福报性的这种痛苦。你到一定的时间，你就
อย่างเงี้ย เพราะบารมีก็จัดว่าเป็นสภาวะไงอนิจจังทุกขังอนัตตาสภาวะทั้งหมด
因为报也是无常过苦，它还是设属于这些
ไม่มีข้อยกเว้น
无除外，
<coughs> ยังจัดว่าเป็นสภาวะอยู่
它还是设为一种，还是设为一种。
ดังนั้นถ้าเกี่ยวข้องกันแค่บารมีมันก็เหมือนกับการเกี่ยวข้องสัมผัสกันแค่เปลือกแค่กระพี้
所以如果关联只
ของท่าน
那还是在皮面上的这种关联。
ถ้าเกี่ยวข้องกันแค่อนุภาพแค่บารมีมันก็เหมือนกับการสัมผัสกันแค่เปลือกแค่กระพี้
因为功德表面上的这种关联还是
รูปรูปคำคำแค่เปลือกกระพี้ของท่าน
还是就是佛世尊那种，
เหมือนกับไปเกาะในสิ่งที่ท่านไม่เกาะอย่างนี้ดีกว่าไปเอาในสิ่งที่ท่านไม่เอา
就好比你去抓取那些世尊他不要的，抓取那些世尊他不为要
บารมีไม่เอาในตัวบารมีเอง
的，功德不要功德的本身。
แต่นั้นข้อเสียเวลาเจอองค์พระเวลาเจอองค์มหาบารมีก็คือ
最大的坏处坏处就是你遇到诸佛的时候，你虔诚，
ศรัทธา ศรัทธาแล้วเกาะศรัทธาแล้วยึดนั่นคือข้อเสียก็เริ่มมีนิสัยเสียมาตั้งแต่แบบนั้นเป็นต้นมาชักจะเริ่มสั่งสม
你虔诚去做，虔诚的所以从最一开始你就开始有了坏的习性，
อยากจะเป็นอย่างท่านก็เริ่มสั่งสมเริ่มเอาเริ่มมีเริ่มโอ้โห
一开始这样就开始要成为了，要积累了，要什么什么什么这样。
ใครจะไปตรัสรู้ข้อนั้นก็คิดว่ามันดี
谁在感悟到这个
แต่ก็ไม่ได้เฉลียวว่ามันเกิดไม่ดีในดี
好，但是
ไม่ได้เฉลียว
在好中有了不锋利，
แล้วก็สั้นหมดสั้นเนี่ย
有短结束短，
ไม่เยินเย่อมันทำให้การโปรดของแต่ละคนมันแบบ
不会拖拉延长。
กระชับขึ้นแล้วก็ฉับพลันขึ้น
每个人的话的话都是更速度更快起来，然后更熟练起来。
อะไรอย่างเงี้ย เพราะทุกคนก็จะมีกรรมนิสัยของตัวเอง
因为每个人的话，他都有自己自身的习性，
ถ้าลำพังตัวเองก็กรรมนิสัยตัวเองก็จะส่วนเยอะอย่างนั้น
自己的障碍就是自己的这个习性。
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องอุปโลกการคุย
但是我们还是得去过程嘛。
ต้องอุปโลก
要虚构，
การสรุปตัวสรุป
可以总结要总结，
เอง ในแต่ละประโยค
每一句话，
ต้องอุปโลกสรุปตัวสรุปเองในแต่ละ
每一句话
ประโยคประโยคซึ่งกันและกัน
总结要总结的这样的句子的总结，
มันก็มันก็ช่วย
这样它就能够相互的帮助。
เป็นกำลังร่วมกัน
它就是
มหากรุณาร่วมกัน
我们大悲的能量共聚、共会。
แต่แม้อยู่อยู่คนเดียวก็ต้องเข้มแข็ง
但你一个人的话，你得坚强，你得独立，你得果断。
ต้องเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ต้องชั่ว ประโยคนั้นประโยคนี้ก็
这句话那句话
ชั่วเลย
就是就是这样子的，
<coughs> ประโยคที่ตรัสรู้กันในประโยคเองก็ชั่วนั่นแหละ
坚决的句子，果断于
อยู่คนเดียวก็ต้อง
自身的就是得，
เด็ดเดี่ยวแล้วเข้มแข็ง
就一个人的话就是得果断、坚决、坚决
ก็ได้หมดอ่ะไม่เป็นไร
都行的啦。
หลายคนก็ยิ่งดี
很多人的话更好，
แต่คนคนเดียวก็ต้องดี
但是一个人的话也不行。
<laughs> เวลาไหนเวลาไหนก็มันฉับพลันขึ้นมา
不管是任何时候吧，都能够快速起来，能够不断不断，
ได้เรื่อยๆไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันได้เรื่อยๆฉับพลันขึ้นมา
要和不要都不要，都能够不断不断这样迅速的、快速的
นะระลึกขึ้นมา
就起念起来。
เวลาไหนมันฉับพลันกันได้เรื่อยๆรวดเร็วกันได้เรื่อยๆ
不管是什么时间段，任何时候都能够不断不断迅速的。
หัด หัดหัดไม่เสียดาย
要练习的不可惜于自己，
ตัวเอง หัดไม่เสียดายจิต
要练习的
อืม
对意识无可惜的，
หัดไม่เสียดาย
练习着
ความเป็นอยู่ของจิตการมีอยู่ของจิต
对那些意识的存有无可惜的，
หัดไม่เสียดายการเป็นอยู่ของตัวเองการมีอยู่ของตัวเอง
就是自己所存在的、
ไม่เสียดาย
自己所存有的，学的对此无可惜。
เวลาเวลาไหนก็หัดฉับพลันหัดรวดเร็วขึ้นมาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
不管是什么时候，都学着就是快速起来，锤炼，要和不要都不要，
ไม่ต้องเสียดายตัวไม่ต้องเสียดายจิต
也不用对心对念对万事万物有所可惜，
ไม่ต้องเสียดายสรรพสิ่ง อะไรอย่างนี้ แล้วสมุจเฉทให้มันให้กับสังสารวัฏได้เรื่อยๆ
就帮助他果断的，能够不断的果断的去轮回世界，
เนี่ยจะได้ไปสร้างเครือข่ายแห่งมหากรุณาขึ้นด้วยตัวเอง
这样才能去打造就是大悲的这个网络，与自己这样孵化进去，
โปรดเข้าไปแหละ ก็จะได้เป็นเนื้อหามหากรุณาไปด้วยกันเหมือนกับตัวเอง
才能共同的一起成为大悲的内容和实质，自己一样，
อย่างนี้ ไม่ใช่มีแต่ตัวเอง
不是光只有自己，
มีแต่ตัวเองแล้ว
只有自己的话，
เราไม่ขยัน
那我们不勤快的
สรุปให้กับสังสารวัฏ
帮助轮回世间的话，
ก็ไม่ได้กำลังมหากรุณาเพิ่มก็มีแค่ตัวเอง
那么你就没有得到大悲的力量的增加，也就只有你自己
แล้วค่อยๆขยันโปรด ขยันสรุปให้กับสังสารวัฏเรื่อยๆแล้วคุณก็จะได้กำลังแห่งมหากรุณา
个人。所以你要勤快的不断的帮助轮回世间度化，这样的话你就会得到大悲的这种力量汇聚起来，共聚起来，
สมทบเข้ามา มากขึ้นมากขึ้นในแต่ละ ดวงจิตในแต่ละมหากรุณามันจะเกิดตามเกิดตามขึ้นมาขึ้นมา
每一个民众的灵魂的大悲的力量就不断的被生成诞生。
จะได้ไม่ได้โปรดเฉพาะตัวเอง
这样的话，你就不是自己一个人在度化，也不是光度自己。
อืม แต่นั้นแต่ละคนแต่ละคนก็ต้องสร้างเครือข่ายมหากรุณาขึ้น
所以每个人的话，你们都要
ด้วยตัวเอง
制造、打造自己来打造
ก็ด้วยความขยัน
大悲网络，
สรุปให้กับสังสารวัฏแหละนะ
就是来自于勤快的帮助轮回世间拯救，
ขยันตรัสรู้ให้ขยัน ดับล้างว่างล้างให้
勤快的帮助着熄灭熏习和空清
ขยันทิ้งตัวทิ้งไปด้วยกัน
勤快的丢掉丢，共同一起的，
ขยันทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไปด้วยกันขยันไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไปด้วยกันไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไปด้วยกัน
勤快的丢也丢，不丢也丢，共同一起，勤快的共同一起的要和不要都不要，共同的要和不要都不要，共同一起，是勤快的去打造
ขยันนั่นแหละขยันสร้าง เครือข่ายแห่งมหากรุณา
大悲的网络。
นั่นก็เป็นพุทธเกษตร
这也是
เป็นจุดเริ่มต้นของพุทธเกษตร
佛土的诞生，
เหมือนว่าคุณสร้างหน่อเนื้อพุทธางกูรขึ้นในดวงใจของแต่ละ
佛土的缘起。好比你正在自己在去
ดวงใจ
生产自己的佛陀苗裔，于每一灵识，每一灵魂，
นั่นแหละเหมือนก็เหมือนกับทุกคนยังให้พุทธเกษตรเกิดขึ้น
每个人你还是在
ในโลกธาตุสองสวรรค์ คุณเป็นผู้ที่ผลิตหน่อเนื้อพุทธางกูรคุณที่
给这整个轮回世界生产佛土和佛陀苗裔，
คุณเป็นผู้ที่ผลิต โพธิ
你是生产菩萨的，
ให้กับทุกดวงจิต
给到每一灵魂
ก็อย่างนี้
民众的，
มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะ
它不是各自的。
ดังนั้นกับสังสารวัฏในคุณต้อง active อย่างยิ่ง
对这整个轮回世界，你要特别的活
แต่ละบทแต่ละเนื้อหาคุณต้อง active อย่างยิ่งกับสังสารวัฏกับสรรพสิ่งกับทุกอย่างทุกเรื่อง
跃，你要特别的，就是很勤快，对所有对每一件事情，所有灵众万事万物都得共同同步同时，
ไปด้วยกัน อืมเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ไปด้วยกันให้มันหมดแหละ
小事大事全部都共同同步一起，
เรื่องยากเรื่องง่ายก็ไปด้วยกันให้มันหมดทุกเรื่องไปนั่นแหละ
难事易事你就是都同步一起的，要勤快的、常常的，
active อย่าบ่ายเบี่ยงอย่าปฏิเสธ
你不要拒绝，不要对立，不要躲。
อะไรอย่างเงี้ย สภาพไหนคุณก็ไปด้วยกันในสภาพนั้นๆมันจะไม่เหลือสังสารวัฏ
任何一种状态是，你就跟那个状态同步同时，这样的话就不会存于轮回，整个公共的话会一起结束完掉。
ภาครวมมันจะได้หมดไปเรื่อยๆ ข้อสำคัญคุณ
最主要的是，
ไม่ผูกมัดอยู่กับว่างไม่ว่าง
你不会被空和不空所牵制，
การไม่ผูกมัดอยู่กับว่างหรือไม่ว่าง
你就不会
การไม่ผูกมัดอยู่กับนิพพานหรือไม่นิพพาน
被涅不涅槃所牵制，
อันนี้สำคัญ
这个很重要。
การไม่ผูกมัดอยู่กับ
你就不会捆绑于什么空不空、涅不涅槃、
หลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้น
解不解脱，
พ้นไม่พ้น การไม่ผูกมัด
你就不会捆绑或者受制于
อืมอยู่กับสังสารวัฏหรืออยู่กับนิพพาน
住于轮回还是住于涅槃。
ไอ้อย่างนี้มหากรุณาจะไม่มีอุปสรรค
这样的话，你的大悲就没有障碍。
คุณต้องไร้ข้อผูกมัดกับว่างกับไม่ว่าง
你得就是超越空和不空的牵制，
คุณต้องไร้ข้อผูกมัดกับหลุดหรือไม่หลุดพ้นหรือไม่พ้น
你得超越穿透解不解脱这些
หมดกรรมหรือไม่หมดกรรมหมดกิเลสไม่หมดกิเลสคุณต้องไร้ข้อผูกมัดในคำว่าหมดหรือไม่หมด
牵制。欲望完了还是没完，业障完了还是没完，你不要被完了还是没完所困，
ไปด้วยกัน หมดแล้วไม่หมดก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
要共同同步的，完或不完都是同步同时，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละ
要和不要都不要，共同同步的，同时的。
ไม่มีได้ไม่มีเสียกับหมดหรือไม่หมดไม่มีได้ไม่มีเสียกับพ้นหรือไม่พ้น
无得无失于完了还是没完，解脱了还是
นั่นแหละเรียกว่าไม่สร้างเงื่อนไขขึ้นมาไม่สร้างข้อผูกมัดขึ้นมา
就叫没有制造因素条件或者
เสียจนเสียจนเก้ๆกังๆไปซะเอง
条件起来，只是你都自己都强了。
被受阻的这种，
อย่างนี้มันจะได้คล่องเลย
这样才能顺畅。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง
那些跟空不空无关的，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้น
那些跟解不解脱无关的，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับนิพพานหรือไม่นิพพาน
那些跟涅不涅槃无关的，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
无关和无关都无关的，
ไปด้วยกันเลย
共同同步。
刚才龙婆说那个大悲网络，是现在更多是人的大悲网络呢，还是非人的？
เอ่อตาข่ายของมหากรุณาคือสำหรับมนุษย์หรือว่าอมนุษย์
ก็พร้อมไปด้วยกันมันไม่มีเส้นแบ่งว่ามนุษย์และอมนุษย์
全部共同，它根本就没有人类和非人类这种界限，
รวมถึงสิ่งที่มันไม่ใช่มนุษย์และสิ่งที่มันไม่ใช่อมนุษย์
都包含着那些
ด้วย มันรวมหมด
作为人和非人的全部都包包含，
แม้แต่ช่องว่างในอากาศ
哪怕是空气中的空气，
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับมนุษย์หรืออมนุษย์
所以它根本就跟人类、非人类无关，
ดังนั้นเครือข่ายแห่งมหากรุณามันไม่มีเส้นแบ่งมันไม่มี
所以它的这个互联网啊、网络啊这种，它是没有分别，它没有分界线的，它就没有划分任何的，
ลักษณะของการจะต้องแบ่งอะไร ไม่แบ่งมนุษย์ไม่แบ่งอมนุษย์
它就不划分是人类还是非人类，
ไม่แบ่งทั้งสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์หรือ
就不划，不管是人类还是非人类，
ไม่ใช่อมนุษย์ โขดหินดินทรายต้นไม้ใบหญ้ารวมหมดทุกสิ่งอย่างช่องว่างในอากาศหมด
石头、山树、沙、空气，空气中的那个空气，
จิตวิญญาณหรือไม่ใช่จิตวิญญาณ มนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ก็รวมหมดเข้ามาทุกอย่าง
人类还是不为人类，灵众还是非灵众，都涵盖在所有，就是所有。
ไปด้วยกัน ถ้าเราสร้างเส้นแบ่งขึ้น
如果我们制造了这个划分界限，
มหากรุณาจะทุลักทุเล
那么大悲就是很难堪，
จะลำบากทันที
它就会很苦，马上就很苦，
เหมือนคุณจ้องจะโปรดสัตว์
就好你就只顾着度众生，
แสดงว่าคุณมี
那表明的是
ภาวะเฉพาะอยู่
你还有针对
กับสรรพสัตว์
有
และภาวะเฉพาะนั้นน่ะ
众生，那这个局限，
มันจะไปกระทบกับกรรมของสรรพสัตว์
它就会跟业，就是众生的业所碰撞，
เพราะคุณไปหลงเฉพาะเข้าไป
因为你迷去针对进去，
มันก็เกิดการเฉพาะกรรมกับสรรพสัตว์กระทบกับกรรมของสรรพสัตว์ก็จะลำบากหน่อย
那么你就跟众生的业
เพราะมันมีวิบาก
碰撞，你就会苦，因为它有业，
ในสรรพสัตว์เอง
众生本身。
ดังนั้นเวลาที่คุณมหากรุณาเนี่ยคุณจะไปเลือกว่าเฉพาะสรรพสัตว์
所以当你大悲的时候，你要去择选，就是众生，这样是不行的。
ไม่ได้ สรรพสัตว์หรือไม่ใช่สรรพสัตว์คือรวมหมด
众生或者非众生都是
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันแม้แต่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
涵盖全部的，要还是不同，不要和不要都不要，哪怕四大元素啊，整个轮回世间啊，全部啊。
โลกธาตุสังสารวัฏมันรวมหมด เมื่อการเฉพาะเนี่ย
那么针对这个局限，它就能够制造那种
มันทำให้เกิดความทุลักทุเล เพราะการเฉพาะมันคือการกระทบ
很苦，因为针对它就是碰撞，针对的碰撞，
กระทบเฉพาะ ประจันบานเฉพาะ
它就是
สิ่งเหล่านี้ทำให้ให้เธอทั้งหลายทนยาก
对立。这些让你们很难受，
เวลาโปรดมันจะทนยาก
就是当你们度化的时候，你们会很苦。
เหมือนกับโพธิสัตว์ทั้งหลายมุ่งจะโปรดแต่สรรพสัตว์
就好比那些诸菩萨们只顾着度众生，
โพธิสัตว์ทั้งหลายก็เลยกระทบกับกรรมสรรพสัตว์อยู่ตลอดเวลา
菩萨们却会跟众生的业一直在碰撞，
แล้วก็ทนยากอยู่กับกรรมของสรรพสัตว์
会就是
โพธิสัตว์ทั้งหลายก็ต้องล้างคตินิยมคำว่าโปรดสัตว์ออก
对众生很苦。所以
แต่ให้หมายถึงทุกอย่างแทน
菩萨们呢，要穿
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันคือทุกอย่าง
越穿透，它就是所有，要和不要都不要，就得所有。
ล้างคตินิยมคำว่าโปรดสัตว์ออกซะ
清洗那种
ถ้าคุณล้างข้อนี้ไม่ได้
度化众生的这种流行观点，如果你无法清洗这个点的话，
นั่นแหละบุคลิกฟิเจาะจงและการจำเพาะสิ่งนั้นจะทำให้คุณได้
那么你就是针对局限限定你所针对的
กระทบกับกรรมของสรรพสัตว์
针对的，你就是跟所针对的跟众生的任何的种受你去
แบบทุกขเวทนาและแบบลำบาก แบบทุลักทุเลไปด้วยกัน
碰撞，然后跟着一起，就是
คุณต้องไม่มีเส้นแบ่ง
你得没有划分界。
อืม นี้ก็ส่วนมากมันก็มีเส้นแบ่งก็อย่างนี้
大部分都是有划分，有分别。
สรรพสัตว์ไม่ใช่สรรพสัตว์
众生不为众生，
มนุษย์อมนุษย์ก็มีเส้นแบ่งอย่างนี้
人类非人类都是有划分界的。
อันนั้นเป็นคตินิยม
这种是流行的观点。
ไอ้ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเนี่ยมันไม่เลือกว่าจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์
不和不不都不碰撞不，它就不择选是人类还是非人类，或者
หรือไม่ใช่ทั้งมนุษย์และไม่ใช่ทั้งอมนุษย์
既不是人类又不是非人类的，它都涵盖
มันรวมหมด คือไปด้วยกัน
全部。
อย่างเนี้ยมันก็ลดตัวกระทบ
这样子的话，那么它就会削减那些碰撞，
แต่มันจะกลายเป็นล้างแทน
但是它会以清洗来替代，
ไร้ร่องรอยล้างแทน
以无痕迹清洗替代。
ในเวลาที่เราสังเกตตัวเอง
那当我们就你
เวลาเราไปสนใจจะมุ่งโปรดตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงอะไรนะ
看一下，我们去针对的去度哪里啊，这那
อันนั้นแหละมันสร้างเส้นแบ่งขึ้น
那已经制造了划分界起来了，
มันกำลังจะไปกระทบกับกรรมของสรรพสัตว์
你正在去碰撞于众生的业力，
ในกลุ่มนั้น
那
ในที่นั้น
那个地方的，
ในตรงนั้นไอ้ตรงนั้นเราคือความ
那个
ทรมานความทุกข์ยากลำบาก
它就是很苦的，很难受的。
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันทุกที่ทุกเวลา
要和不要都不要，到处，随时随地，
ไม่ใช่เฉพาะตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้น
不是只是针对这里那里，
มันทุกที่ทุกเวลาทุกสถานการณ์
它是到处到，就是
มันก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
随时，它就是源自于要和不要都不要，
อย่างนี้นะเช่น
就这样来的。
อืมแล้วมันจะไม่ทุลักทุเลอะไร
这样的话呢，就不会就是很
ดังนั้นโพธิสัตว์ทั้งหลายก็ต้องกลั่นกรอง
苦，对，菩萨们要锤炼，
การจบช่วยทีนี้
好好的锤炼，帮助结束，锤炼度化。
กลั่นกรองการโปรด ไปหลงเฉพาะอะไรเปล่า
你有没有没有去针对什么？
ถ้าไปหลงเฉพาะอะไรมันก็แคบอยู่แค่นั้น
如果没有针对什么，你就是狭义相应的这种针对。
โปรดอยู่แค่อะไรมันก็แคบอยู่แค่นั้นแล้ว
度于什么针对度什么，就是框架在那里，你就没有办法全方面到底。
มันก็ไม่ทั่วถึง <laughs> ไม่กว้างขวาง มันตลอดเวลา
所以一直的，
มันทุกสถานการณ์
每一个对境，每一个情况，
มันไม่ใช่ไม่ใช่โมแต่ตรงนั้นตรงนี้โปรดตรงนี้โปรดตรงนั้นมันคือตลอด
它不是只顾着这里那里度这里度那里，它是一直的，
เวลามันคือทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์
时时刻刻的，每一个对境，每一件事情，
แม้ไม่มี
每一时刻的，哪怕没有
มนุษย์อมนุษย์
人类非人类
อยู่ตรงนั้น
在那里，
แต่มันก็มีกรรมวิบากของมนุษย์และอมนุษย์
但是它也有人类非人类，
ที่ประทับเอาไว้ตรงนั้นก็มี
它就是就像加持一样在那里的那个那个
อืม
业，
อืมติดอยู่ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
它就是加持在这个四大元素
เมื่อมิติภพภูมิคุณไปอิงสถิตอยู่ใน
每个维度啊，你已经
ลักษณะในลักษณะใดของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแม้แต่ในอากาศ
就是哪怕空气中
วิบากคุณก็ประทับไว้ในอากาศด้วยเช่นเดียว
业都是会
ดังนั้นคุณไม่อาจจะเลือก
叠加在那上面的，
นั้น ดังนั้นอย่างนี้มันเป็นการล้างกรรมวิบากให้กับสังสารวัฏด้วย
所以这样子的话，你也是能够清洗众生的业嘛，
ที่เขาพากระทับเอาไว้
清洗那些元素，如他们叠加在上面的这些东西，那些业。
ดังนั้นคำว่าทุกอย่าง
所以所说的所有，
แบบไม่ต้องไปแบ่งแยกอะไรก็ตลอด
是那种无需去划分什么的，就一直的，
เวลา
一直时时刻刻的，
แล้วก็ทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ก็ไปด้วยกัน
每一件事情，每个对境，就是都共同同步的，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันไม่ต้องไปแบ่งธาตุไม่ใช่ธาตุไม่ต้องไปแบ่งจิตวิญญาณไม่ใช่จิตวิญญาณ
共同一起度的，不度都度，共同一起不要好不要不不要，你不用去划分是不是元素啦，是不是
ไม่ต้องไปแบ่งสรรพสัตว์หรือไม่ใช่สรรพสัตว์
这种呃是众生还是非众生啊，灵识还是非灵识啊？
ก้าวข้ามคตินิยมคำว่าโปรดสัตว์ไปเลย
你要穿透那种不划众生的那些观念，这样的话，你的大悲的话就可以很顺畅，
ถ้าอย่างนี้มหากรุณามันจะไป แบบ ไม่มีเงื่อนไข
无条件的，
ไปแบบไม่ต้องทนยาก
以那种不用去忍的，
ไม่ต้องทนยาก
不用忍，难忍的。
ที่การโปรดมันทนยากเพราะมุ่งแต่โปรดสัตว์เอง
就是你度化很难忍，就是只顾着度众生。
มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดี
他不是说不好，
แต่มันก็มีอะไรที่มันไม่ดีซ้อนในสิ่งที่ดี
但是他有这个不好掺杂在那些好上，
เพราะตัวมุ่ง
就是那个企图、那个期望，
ซึ่งตัวมุ่งตัวนี้มันจะมีผลในเชิงกระทบ
那个他这个的话就是
กับสรรพสัตว์กรรมวิบากของสรรพสัตว์
跟众生的业会碰撞，
แล้วบางทีโปรดแล้วไม่ได้ดั่งใจก็จะ
有时候度了以后不称你心，
งองแงซะเองในการโปรด
然后你自己就是很烦躁度化，
จะหน้านิ้วคิ้วขึ้นหมวดซะเอง
你自己就是很
ในการโปรดจะเบื่อหน่ายซะเองในการโปรด
厌烦或者气馁这种吧，
ก็เนี่ยมันจะมี ผลเสียเยอะ
你就会有很多的坏处，
เพราะตัวมุ่งแบบเฉพาะทางเฉพาะอย่างเฉพาะเรื่อง
因为你针对于
แต่นั้นไม่ต้องไปเฉพาะทุกอย่างไปด้วยกัน
局限于某件事、某个对某个对境什么什么这些，
ทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์
所以你就不要分吧，就每个时时刻刻吧，每个地方吧，每个对境，每个事情吧，
ทุกเวลา ทุกสถานที่ ไม่เลือกว่าจะเป็นสรรพสัตว์หรือไม่ใช่ไม่ใช่สรรพสัตว์ก็ไปด้วยกัน
不去择选是众生还是非众生吧，就共同同步同时的吧，
เรียกว่าว่างล้างกันไป
这叫空清洗，
ไร้ร่องรอยล้างกันไป
无痕迹清洗出去。
อย่างเนี้ย จะทำให้เหล่าบรรดาโพธิทั้งหลายไม่ลำบากในการโปรด
这样子的话，就可以让诸菩萨你度化的时候就不苦，不辛苦，
เพราะว่า โพธิสัตว์ทั้งหลายมันแน่วแน่มากับปณิธานนิยม
因为诸菩萨他就是
คตินิยมปณิธานนิยมในการจบช่วยสรรพสัตว์ในการลื้อสัตว์ในการขนสัตว์
就是流行于发愿的这种帮助众生结束啊，
แล้วก็ในการทะเลาะกับสรรพสัตว์
然后跟众生吵架呀，
แล้วก็การที่สรรพสัตว์ไม่ได้ดั่งใจ
然后众生就不如你愿啊，
แล้วโพธิสัตว์ก็งองแงซะเองงองแงงซะเอง
菩萨自己就是就是吵吵闹闹啊这种。
ก็ฟัดก็เฟียดซะเอง
自己发神经，自己发脾气，
นั่นคือปณิธานนิยม
就是源自于那些流行的这个誓言
แต่นั้นก็ต้องฟังในสิ่งที่สรุป
发愿，所以你就得听
ปณิธานปณิธานสรุปปณิธาน
誓言总结与誓言发愿总结与发愿，好好的总结。
ดีๆ ทุกอย่าง
所有。
จะสรรพสัตว์หรือไม่ใช่สรรพสัตว์ก็ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
不管是众生还是非众生，都是共同的，一样的，是关和不关都无关，不管是众生还是不是
จะสรรพสัตว์หรือไม่ใช่สรรพสัตว์มันก็ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
众生，就是关和不关都无关。
จะสรรพสัตว์หรือไม่ใช่สรรพสัตว์ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน
不管是众生还是非众生，也都是要和不要都不要。